เขาเขากลัวความลับแตกนะกลัวความลับแตกเขาไม่กล้ามาโชว์แต่ถ้าทางเรานี่เขาเออออกมาโชว์เลย ออกมาโชว์ อ่า นะเหมือนสคออกมาโชว์เลยออกมาโชว์ เห็นไหมท้าทายกัน เออ เขาก็ไม่โชว์แอดว่าเขาก็ไม่โชว์เหมือนกัน เขาก็โชว์ว่าว่าแบมแบม <laughs> เออโชว์ว่าว่าแบมแบมแล้วสรุปแล้วนะครับเออ นะ กดให้แล้วนะครับเป็นกำลังใจให้นะคะใช่ไหม อากาศร้อนไหมไม่ร้อนเท่าไหร่หรอกมันอยู่ข้างในเนี่ยฝนมันก็ทำท่าจะตกไม่ตกแลอยู่เนี่ยดูท่าทางจะไม่รอดด้วยซ้ำไปอ่ะ เออเมื่อเช้านี่คิดว่ามันจะไม่รอดแล้วนะมันฟ้าร้องคึมคำคึมคำอยู่เนี่ย คิดว่าจะไม่รอดแล้วก็รอดมาได้ เออตอนนี้ก็แดดออกแต่ว่าแดดออกชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นนะ มันอาจจะไม่ออกตลอด อาจจะตกก็ได้ช่วงบ่ายๆ อ่าคุณสิริกุลนะครับสวัสดีครับผมแล้วก็ วันนี้ก็ข่าวข่าวนะครับอ่าก็หลากหลายทีเดียวนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ แม่นอกไส้ก็ออกมาฟาดอีกแล้วนะครับ อ่าออกมาหักหน้า เจ๊เขาอีกแล้วนะครับ อ่า <laughs> เออลูกพูดอะไรเนี่ยเขาจะนี่ไงอ่านี่ไงความน่าเชื่อถือเขาว่าอย่างนั้นน่ะโอ้โหโชว์ผลงานกันน่าดู นะ บอกแล้วไงถ้าเกิดตัวเองถูกเนี่ยนะตัวเองเข้าข้างจะถูกเนี่ยโอ้โหเขาจะยอมใครที่ไหนล่ะใช่ไหมเขาไม่ยอม เออเราก็ย้อนถามไปว่าเอ้าแล้วคดีของ อ่าคดีของจกนาล่ะที่ไปร้องเรียนเรื่องป่าสวนยางน้อยอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลย เอฟ ซี เงียบกริบ เออเงียบกริบ <laughs> เออเอามึงแน่เอามึงแน่เออติดคุกกันทั้งครอบครัว นะสี่ห้าคนโดนแน่นอน เออแต่ตอนนี้เงียบกริบ เออไม่พูดไม่อะไรเห็นเงียบกริบ เออ ออกมาขอโทษกันบ้างหรือเปล่านะเราก็ต้องว่าอย่างนั้นออกมาขอโทษกันบ้างหรือเปล่า เออที่พูดไปนะ ว่าจะดำเนินการให้ ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะติดตามอย่างต่อเนื่องเขาว่างั้นติดตาม คดีนี้อย่างต่อเนื่องสรุปสุดท้ายเป็นไงเงียบกริบ ไม่พูดถึงเลยนะครับได้ข่าวว่าเขาปัดตกด้วยซ้ำไป เอฟ ซี นะโอ้โหงานคัดงานเข้าเลยนะครับ แม่นอกไส้กะว่าจะโชว์ผลงานอ่ะ ผลงานชิ้นโบแดงซะหน่อยนะที่ไหนได้ครับเขาปัดตกโอ้ยตายแล้วไม่พูดอะไรเลย เอฟ ซี เงียบกริบ อ่า นะ กะว่าเอาอยู่เอาแน่โดนแน่ว่างั้นเถอะ ตายแน่ตุยกันทั้งครอบครัว <laughs> สุดท้ายเป็นไง เออ ทำอะไรไม่ได้นะครับ เห็นไหม มันจบแล้วนะครับ มันจบแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ อ่าคุณสุกัญญานะครับ สวัสดีคุณมาลีด้วยนะครับ คุณสิริกุลด้วยนะครับ <coughs> นี่แหละ เอฟ ซี นะครับ ว่าแต่เขานะครับ <coughs> ว่าแต่เขาว่า เอามาโชว์นะเอามาโชว์ อ่า กล้าหรือเปล่านะเออเอาออกมาโชว์นู่นนี่นั่นน่ะเห็นไหม แต่ที่เขาเวลาเขาพลาดมาใช่ไหมที่เขาพลาดมาไม่เห็นเขาเขาออกมาโชว์บ้างอ่ะ เออออกมาพูดบ้างอะไรบ้างสินะเออว่า อ่า เขายกไปแล้วยกยกผลประโยชน์ให้จำเลยไปแล้วอย่างเงี้ยเออไม่ออกมาพูดล่ะ เออเงียบเงียบ เออเดี๋ยวจะตาม คดีนี้อย่างใกล้ชิดมาก เออจะถามว่ามันเป็นอะไรทำไมมันช้าแท้นู่นนี่นั่นเห็นไหม เออแต่สรุปสุดท้ายเป็นไง เออมันไม่เข้าข้อไง เอฟ ซี เขาหาหลักฐานรายละเอียดไม่ได้ไง เมื่อมันก็เลยไม่เกิดขึ้นไง ใช่ไหมมีแต่รูปถ่ายอันเดียวนี่มันไม่สามารถจะบ่งบอกได้นะว่ามันใช่แต่ ที่ดำเนินการไปน่ะ ของเรามันมีทั้งวิดีโอไงมันฟ้องด้วยวิดีโอวิดีโอนี่มันชัดเจนอยู่แล้ว คดีไหนเหรอ คดีไอ้นี่ไงคดีของสวนยางน้อยไง เออคดีสวนยางน้อยไงที่ จะไปฟ้องจกนาแล้วก็ครอบครัวเขาพ่อแม่เขา จะไปฟ้องพ่อแม่เขาด้วยนะครับจะหาว่า จะโดนกันทั้งครอบครัว เออตอนนี้เขาก็เงียบไปแล้วไง เพราะอะไรก็เขารู้สึกว่าน่าจะ ยกผลประโยชน์ให้จำเลยไปแล้วปัดตกไปแล้วคือหลักฐานมันไม่ชัดเจนนะ เอฟ ซี เออหลักฐานไม่ชัดเจนไง เขาก็เลยปัดตกไป เห็นไหม มันก็เลยไม่ไม่ชัดเจนนะครับ อืมก็ดูเอา เอฟ ซี นะ คุณดวงใจนะครับสวัสดีครับผมนะครับคุณซัมซุงนะครับสวัสดีครับผม <coughs> แล้วก็มาเล่นเรื่อง เรื่องประกันตัวเนี่ยนะครับแต่เรื่องนั้นไม่เห็นพูดอะไรเลยเขาบอกเขาจะตามต่อเนื่องตามต่อเนื่องตามตลอดไม่ปล่อยเนี่ยแน่นอนเขาว่าโดนแน่ๆเขาว่างั้นโดนแน่นอน แต่สุดท้ายโดนหรือเปล่าล่ะไม่ได้โดนเนี่ย ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น <coughs> เงียบกริบเนี่ยเห็นไหม จกนาเขาก็อยู่ดีสบายดีเห็นไหมสบายสบายไม่เห็นเป็นไรเลย ตระกูลเขาก็อยู่สบายนะไม่เห็นมีใครโดน คือหลักฐานมันไม่มี เอฟ ซี นะมันมีแต่ภาพถ่ายตอไม้ตอหนึ่งอย่างเงี้ยเออภาพถ่ายแล้วก็ อะไรอีกอ่ะ เออไปเซลฟี่อย่างเงี้ยภาพถ่ายเซลฟี่อย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ชัดเจนไง เออแล้วจะบอกว่าเขาซื้อขายกันนู่นนี่นั่นอ่ะก็เอาหลักฐานมา เออเอาหลักฐานมาสิ แต่อันนี้เนี่ยมันมีหลักฐานอยู่แล้วถูกไหมล่ะอันนี้มันชัดเจนกว่า หลักฐานเป็นคลิปวิดีโอของเขา present งานเองนะ เออของเขา present งานเองนะ เอฟ ซี โอ้ตายแล้วนะครับ ตอนนี้เคมผลงานกันน่าดูเลย เอฟ ซี นะเคมผลงานน่าดูเลย สุดท้ายก็ ทำอะไรไม่ได้เห็นไหมทำอะไรไม่ได้สุดท้าย บอกแล้วนะครับ เอฟ ซี ถ้าไม่แน่จริงหรือว่าหลักฐานไม่ดีไม่มีจริงๆเนี่ยอย่าเพิ่งนะครับ น่าจะแหก ตอนนี้แม่นอกไส้หน้าแหกเต็มๆอ่ะ อ่าเป็นผู้ทำเรื่องร้องเรียนนะครับ อ่าแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย จบแล้ว มา ทำอะไรเขาไม่ได้แล้ว ทำได้แต่ไอ้หมิ่นประมาทนั่นแหละมาหมิ่นประมาทแค่นั้นแหละ ที่ฟ้องร้องกันอยู่อ่ะก็เหลือแต่คดีนั้นแหละ เห็นไหม เออแต่ก่อนก็ เล่นจะเล่นงานเขาให้อยู่ไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับเออจะทำทุกอย่างนะครับเออแต่ที่ไหนได้นะครับเล่นงานเขาไม่ได้ เอฟ ซี อ่าเขาก็อยู่นิ่งๆเฉยๆนะครับไม่ตอบไม่โต้ตอบเรื่องนี้ เออก็ปล่อยให้มันดำเนินการไปเนี่ย เขาสรุปแล้วก็มาดูมันหลักฐานมันไม่ชัดเจน เออคนเราถ้าจะเอา เอาผิดของเอาผิดอะไรเนี่ยเอาผิดใครเนี่ยเขาจะต้องมีหลักฐานที่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เออมันจะต้องชัดเจนทุกอย่าง แต่นี่มันไม่เด็ดชัดนะครับ ข่าวว่ามีคนนู้นมีส่วนร่วมคนนี้มีส่วนร่วมมันก็พูดไป เออใส่ร้ายใส่ความเข้าไป พอเวลาเขาใส่ร้ายเอาบ้างโกรธนะครับโกรธโมโหนะครับโมโหเจ๊เขาเห็นไหม เออไม่พอใจ เออ แต่ตัวเองพูด นะด่าเขาไม่เป็นไรว่าเขาไม่เป็นไร อ่าเล่นงานต้นตระกูลเขาไม่เป็นไร แต่พอเข้าคืนบ้างโอ้โหทนไม่ไหว เอฟ ซี นะ เออออกมา โวยวายนะครับ เออคนแบบนี้มันก็มีเหมือนกันเนาะ อืม เห็นไหม มันมันอยู่กันลำบากแล้วล่ะ เอฟ ซี นะเออเอาเอาชนะกันแน่นอนเอาแต่ชัยชนะเอาพูดง่ายๆต้องการ ต้องการจะยึดเครดิตกันเอาชนะให้ได้ เออเรื่อง ศีลธรรมไม่มีอยู่แล้วนะ แน่เห็นไหม อ่ะก็ว่าไปแหละ แต่ยังไงเนี่ยแอดว่าเนี่ย อ่าคดีคดี คดีเคสที่สองเนี่ย อันนี้มันจะชัดเจนกว่า อ่าใช่ไหม อย่างคดีของจกนาเต็มที่แอดว่าก็เต็มที่ก็น่าจะยึดที่ไป เออยึดที่ไปแค่นั้นเอง ยึดก็ยึดไปเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเห็นไหม เออทำอะไรเขาไม่ได้ แต่แต่เคสสองเนี่ย ขาเนี้ยนะบอกตรงนะครับมันมีหลักฐานก็คือเป็นคลิปวิดีโอของเขาไง เอ่อ present ตัวเอง เสนอนะครับตัวเองอธิบายเรื่องการทำการเกษตรนู่นนี่นั่นเห็นไหมมันชัดเจนกว่ากันเยอะเลย อ่าเห็นไหมมันเด่นกว่ากันเยอะชัดเจนกว่ากันเยอะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มัน มันค่อนข้างจะเอาผิดง่ายๆกว่านะครับเพราะมันชัดเจนกว่า หลักฐานต้องสำคัญนะ เอฟ ซี นะหลักฐานไม่สำคัญเนี่ย มันเอาผิดเขาไม่ได้อยู่แล้ว แต่นี่หลักฐานมันได้ไง เออมันใช่ไง ตอนนี้ก็ก็ต้องสู้กันไปนะครับเออใครใครจะเหนือกับใครแหละตอนนี้นะครับ อ่า อ่ะคุณ ต้อยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่ อ่ากัมพูชานะครับ เอฟ ซี นะ <laughs> หรือปราสาท ตาเมืองธมนะครับอ่าปรากฏว่านะครับ เอฟ ซี นะใน เขมรนะครับ ปรากฏว่าเขาไม่ได้ เอ่อไม่ได้ถอนนะครับ อ่า ทหารก็ยังตึงชายแดนอยู่เหมือนเดิม อ่า ทางใต้ฝนตกทุกทุกวันเลยเหรออ๋อนะครับคุณ ไอ ซี ซี นะครับไอคุณ ที ซี ซี ปรากฏว่าเขมรนะครับไม่ได้ถอนอย่างที่คำพูดว่าไว้นะครับอย่างที่พูดเอาไว้นะ เอออย่างที่พูดเอาไว้ อ่าอย่างที่ให้คำมั่นสัญญานะเออ มาจากกัมพูชาใช่ไหม ไม่ได้ให้ก็คือทหารก็ยังตึงกำลังไว้อยู่ชายแดนนะครับ เอฟ ซี ก็ยังอยู่ชายแดนเหมือนเดิมเห็นไหม อ่า เพราะฉะนั้น เราก็ต้องตึงอยู่อย่างนี้แหละเขาเขาก็ไม่ได้ถอยนะแอดว่าเขาก็ไม่ถอยเออเราจะถอยได้ไงในเมื่อเขาไม่ได้ถอย เออเขายังยึดตึงกันอยู่ เขาปิดด่านแล้วใช่ไหม เขาจะสู้กับกัมพูชา ได้หรือเปล่า <laughs> ได้แน่นอนดอกอ้อ โอ้ยชิวๆเลยดีกว่านะครับบอกตรงว่าชิวๆ ครั้งที่แล้วตั้งแต่ปีห้าสี่จำได้ไหมตอนนั้นเป็นยังไงเป็นเบื่อ โอ้โหนะครับตุยกันเป็นเบื่อ นะตอนนั้นอ่ะอ่า ใช่ แค่แค่เอาพูดง่ายแค่เราตัดตัดน้ำตัดไฟใช่ไหมล่ะเออตัดเน็ตเนี่ยนะ เออแค่นี้แหละ มันก็จบแล้วปิดด่านเนี่ยโอ้โหไม่รู้จะยังไงแล้วเสบียงก็ไม่ส่งโอ้โหหมดแล้ว ไม่ทำอะไรไม่ได้หรอกแอดพูดได้เลย กดดันได้ตลอดอ่ะเอานะ เออ เขาก็กบไปอย่างนั้นแหละนะโอ้ยยังไม่รู้ว่าเล่ห์เหลี่ยมเขาอีกแล้วนะคุณมนตรี <laughs> เออ เขาก็ทำท่าให้มันดูอ่อนดูแค่นั้นแหละเขาก็จะโยนหินถามทางน่ะมันก็เป็นที่ของเราอยู่แล้วตรงนั้นน่ะ เออ เขาก็กบให้ดูเหมือนให้มันอ่อนลงแค่นั้นเองแต่เขาบอกเขาก็พูดอยู่แล้วว่าเขาไม่ได้ถอย เออเขาพลิกตัวตามยุทธวิธีเฉยๆนะครับเออตามการทหารคือยุทธวิธีนะ ขยับตัวเล็กๆน้อยๆแต่เขาก็ไม่ได้หนีไปไหนเขาว่าอย่างนั้นก็ยังอยู่เหมือนเดิมอ่าแล้วก็ถ้าเขาคิดว่าเขาอยู่เหมือนเดิมแล้วเราจะถอยทำไมถูกถูกไหมเราก็ตึงกำลังไว้เหมือนเดิมนี่แหละเออปิดด่าน ตัดน้ำตัดไฟนะครับ ตัดอินเทอร์เน็ตนะ แล้วก็ตัดเสบียงไปไงโอ้โหงานเข้าเลยนะบอกตรงแล้วตอนนี้นะแอดบอกได้เลยว่าไล่ ใครที่เข้าเมืองผิดกฎหมายนะครับใครที่ลักลอบเข้ามาเนี่ยเขาจะจับแล้วก็ส่งตัวกลับเลย นะ เอ่อส่งตัวกลับ ภูมิลำเนาเดิมเลยอ่าใครที่ผิดกฎหมายนะ ระวังให้ดีเถอะนะครับ เขาจะให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วว่ามี ไอ้นี่หรือเปล่านะครับ อ่า มีพาสปอร์ตไหมแล้วพาสปอร์ตนี่ก็อยู่ได้แค่เจ็ดวันนะ เอฟ ซี นะไม่ใช่จะอยู่ได้นานนะคุณเป็นแค่นักท่องเที่ยวเท่านั้นคุณไม่ใช่มา เอ่อทำพาสปอร์ต ท่องเที่ยวมาแล้วคุณจะไปอยู่เป็นปีไม่ใช่นะ เออคุณมาแค่เจ็ดวันเพราะเขายึดให้แค่เจ็ดวันเท่านั้นโอ้โหเจ็ดวันคุณจะไปทำงานอะไรล่ะถูกไหม แค่คุณเดินทางคุณก็หมดตังค์แล้ว <laughs> เออจบแล้วพูดง่ายๆนะ เออ สู้ตายไม่ใช่เหรอใช่ครับผมเขาก็สู้ตายเด็กเขาถอยที่ไหนเราถูกไหมล่ะเออเขาประกาศไว้แล้วไง เออเขาไม่ได้ถอยนะเออคุณเข้าใจผิดกันเองเราเนี่ยไปตีโพยตีพายเข้าใจผิดไปหรือเปล่า ว่าโอ้มันดีขึ้นแล้วนู่นนี่นั่นโอ้มันสบายไม่มีปัญหานู่นนี่นั่น แล้วยังไงล่ะ ถามหน่อยแล้วยังไง เออเขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้พูดเลย ว่าเขาจะถอยเขาบอกเขาไม่ได้ถอย เราไปตีความกันเองนะ เออว่าเขาถอยแล้วโอ้โหเป็นไงโอ้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วนู่นนั่นไม่ใช่เลย เอฟ ซี เขาไม่ได้ทำอะไรเลยเขาแค่ขยับตัวมาเล็กแล้วน้อยแค่นั้นก็อยู่ที่เดิม เราได้เข้าใจผิดกัน ผู้นำเราก็เข้าใจผิดนะครับ เออ เหรอ เอาไปเลยนะครับจะทำยังไงก็ทำกันไปเถอะนะครับนะเออแอดบอกได้เลยจะทำยังไงก็ให้ทำไปเลยให้ทำในครั้งนี้ไปเลยให้มันจบสิ้นในครั้งเดียวนี่แหละ ไหนๆก็ดำเนินการมาแล้วแล้วมันเป็นโอกาสของเรานี่นะบอกตรงแอดว่ามันเป็นโอกาสของเราที่จะทำแล้ว เอออย่าปล่อยให้เวลานี้มันเสียไปเปล่าๆเออไหนๆก็มันถึงมาขนาดนี้แล้วก็ต้องทำสินะ